แล้วอนาคตเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และถ้าจะเกิดขึ้นกลับมาอีกครั้งคือลีก อาชีพตะกร้อเนี่ย สมาคมจะต้องทำยังไง
ผมว่าจริงๆณปัจจุบันนี้นะครับเราก็ต้องคิดแบบภาพรวมว่าเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก็ต้องหา
อือฮึ อืม
ผมว่าต้องหางบประมาณก่อนในเมื่อมันยังไม่มีมาเราก็คงต้อง ผมว่าเราก็ต้องคงสนับสนุนตัวเองนะครับซึ่งสมาคมตะกร้อเนี่ยก็มีงบประมาณ
อ่าฮะ
มาเยอะพอสมควรในเรื่องของการได้เงินรางวัลอัดฉีดนักกีฬาเนี้ย
อืมอืมอืม
สมาคมก็ได้อยู่แล้วทุกๆปีนะครับมันก็เป็นเงินอุดหนุนเนี่ยซึ่งสะสมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ในสมาคมก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมองเห็นปัญหาเดียวกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีเงินแต่เราต้องใช้เงินสมาคมไหมอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการพูดต่อครับ
อืม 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 อืมโจ้อยากจะทิ้งท้ายต่อ
ครับ
วงการตะกร้อของไทยเราแล้วก็ฝากถึงแฟนๆเซปักตะกร้อที่จะว่าไปเดี๋ยวโอ้โหเวลาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมส์ไทยเจอมาเลเซียเนี่ย
ครับ
แฟนติดตามลุ้นกันเต็มที่เลยอยากจะฝากอะไรบอกต่อแฟน
ครับ ครับ ครับก็ผมเชื่อว่าแฟนๆคลับเราเยอะอยู่แล้วนะครับในคอยดูเวลาแข่งชิงแชมป์อะไรเงี้ยแต่ว่า
ๆอ่าฮะ ครับ
เรื่องของการช่องทางการถ่ายทอดอะไรเงี้ยผมว่ามันก็อันนี้ก็เป็นอุปสรรคปัญหาหนึ่งซึ่งสมาคมก็ต้องกลับมาทำการบ้าน
อือฮึ อืม อือฮึ
ซึ่งก็ทำมาผมว่าทำมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการให้ความสำคัญนะครับระดับผู้มีอำนาจอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดที่ชิงแชมป์เอเชียที่มาเลเซียเนี่ยรัฐมนตรีกีฬาเขาไปนั่งดู
อืมอือฮึ
นะครับทุกคนก็เทงบเลยถ้าชนะทีมไทยได้เดี๋ยวปีหน้าเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยนี่ขอว่ามันจะเป็นภาพรวมที่ผู้ใหญ่
อืมอือฮึ
ในประเทศให้ความสำคัญ
ครับอือฮึ
แล้วก็ผู้ใหญ่ในสมาคมกีฬาให้สำคัญอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมว่าทีมมันก็เดินง่ายครับ
อือฮึ
เรื่องของการที่เราจะทำอะไรก็แต่เนี่ยมันมีคน support นะครับนึกจะทำอะไรก็ได้เงินมาอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็ขับเคลื่อนง่ายหน่อยนั้นเพราะนั้นผมว่ามันก็เนี่ยไอ้เนี่ยอย่างมันก็ย้อนกลับไปเรื่องแรกที่เราคุยกันว่ามันก็เป็นการให้ความสำคัญ
ครับ
มันก็เหมือนเม็ดเงินหรือผู้ใหญ่ที่มองเห็นลงมาเล่นคิดว่าตะกร้อมันเป็นกีฬาไทยที่มันสามารถไปต่อยอดได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืมอือฮึ
ผมว่าอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองเนี่ยผมตอนนี้ผมว่าเราคงต้องหานักกีฬาให้มากขึ้น
อืมอือฮึ
นะครับเพราะนักกีฬาเรานี่ก็ ผู้ที่มีประสบการณ์เนี่ยก็เล่นทีมชาติมาหลายปีมาก
อืม
30 อัพเนี่ยครับผมเชื่อว่าเราเตรียมพร้อมแล้ว ต้องเตรียมพร้อมรุ่นใหม่มาทดแทน
ต้องหาตัวตายตัวแทนนะจะได้ต่อยุคกันได้ทันนะฮะครับ
ถูกต้องครับไม่งั้นผมดูแลตอนนี้นะครับ มันไปชนะที่มาเลเซียได้ก็ต้องยอมรับว่านักกีฬาใหม่เล่นได้ดีใจถึงอะเอาตรงๆใจถึง
อืมอือฮึ ใจถึงอ่าฮะ
ด้วยใจคุณถึงคุณผ่านได้
ครับ
นะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ได้ความใจถึงกับความสดไปบทความเก่าอะไรก็แต่ผมว่าเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
ได้มาแล้ว แต่ว่ารุ่นเก่าเราเนี่ย มันก็ใจถึงแต่ความสดได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
วันหนึ่งถ้าเขาใช้ไม่อยู่ดีใช้ไม่ได้ครับซึ่งตอนนี้ผมว่ามาเลเซียสเกลไปหมดแล้วนะครับใครเสิร์ฟไปทางไหนยังไงเนี่ย
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
ผมว่าถ้าคุณเล่นแล้วคุณแก้เกมเองไม่ได้คุณไม่สดจริงคุณไม่ร้อยเนี่ยก็เหมือนเล่นรอวันเลิกอ่ะเราก็ลำบากมันก็เหมือนทำไปวัดดวงไป
อืม อืม
ครับอย่างมาเลเซียเนี่ย เราก็โชคดีที่ผู้บริหารทีมเอาตัดสินใจเอาเด็กใหม่ไปด้วยไม่งั้นผมว่าเราก็ใช้ตัวเก่าอย่างเดียวเนี่ยวันหนึ่งมันไปเจอแมตช์ซีเกมที่เราโดนโละมาทั้งชุดเนี้ย
อืม
แล้วถามว่าปีหน้าเอเชียนเกมเราทำทันไหมเราก็ทำไม่ทันถูกไหมครับ
อืมอืม
เพราะนั้นผมว่ามันก็ต้องมองหลายๆอย่างที่ทั้งเรื่องของการสนับสนุนภายนอกแล้วก็เรื่องของตัวนักกีฬา
อืม
ส่วนทางผู้บริหารสมาคมผมเชื่อว่าตอนนี้ก็กำลังทำงานตามโครงสร้างกันอยู่
ครับ
ฝ่ายจัดแข่งขันก็ไปลุกไปจัดแข่งขันนะครับผมว่ามันก็เริ่มทำงานแต่ว่า2ปีแรกเนี่ยก็เข้าใจว่ากำลังก่อร่างสร้างเครือข่ายสร้าง งานของตัวเองอยู่นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้แจงงานตามโครงสร้างงานชัดเจนแต่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับครับ